สวัสดี FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ สวัสดีวันที่ 2 พี่น้อง เดือนมกราคม 2567 นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับมื้อนี้พามาเบิงดินเอียดครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่สมุทรปราการนะครับเด้อ เอามาจากบ้านนี่ครับ เอียด บอเที่ยวที่เคยเอานะครับ พี่น้องที่เคยแบ่งให้ FC นั่นแหละ ตอนนี้มาถึงแล้วครับ ที่จริงมื้อนี้ผมนัดป๋าพีรพงษ์จันสมนะครับ อยู่อำเภอเมืองเชียงรายไว้ว่าสิส่งให้เพิ่นแต่ว่า เพิ่งกลับมาจากเอาของไปให้น้านะครับ อยู่บางพลี ก็เลยบ่ทันได้ส่งครับ ก็ มื้ออื่นนะครับจึงสิส่งให้เพิ่นท่านใดสนใจก็ โทรศัพท์มาได้ครับผม 0887413944 นะครับ พร้อมส่งครับตอนนี้มีประมาณ สิบ่30โลอยู่บ่นะครับ ตอนนี้แห้งเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องพร้อมกินนะครับ แต่ว่าสิมาแบ่งไปให้นกเจ้าของนำจักหน่อยอยู่ <laughs> อันนี้ข้าวเม็ดบักเขือนะครับนี่ เอามา ตรงนี้ก็สิประมาณ3-4โลนี่แหละครับพี่น้องอันนี้มาให้อาจารย์มัน FC อยู่แถวๆนี้แหละเพิ่นมาสั่งไว้นะเพิ่นบ่ทันมาเอาดอกครับมื้ออื่นพุ่นละติ เดี๋ยวสิโทรนัดเพิ่นนะครับ เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเบิ่งอาการเจ้าลำซี่ครับพี่น้องครับ มาฮอดพี่แล้วเป็นจั่งใดหาวบ่ มีอาการป่วยบ่นะครับ ครับนี่คืออาการปัจจุบันนะครับของเจ้าลำซี่พี่น้อง มาฮอดเมื่อวานบ่าย 2กับปลาจีนแล้วก็มาฮอดห้อง 2 ทุ่ม อาการหาวดีอยู่ครับพี่น้องครับมื้อเช้านี้ <coughs> ยานมันซึมนะครับ ก็เลย บีบสูบกินให้น้อยหนึงนะครับ3ใน2 1ใน4ของหลอดนะครับ หลอดบีบนั่นแหละ บีบให้น้อยหนึงพอเป็นพอท่าลิ้นนะครับบ่ให้มันซึมนะครับพี่น้องเพราะว่าอากาศร้อนแห้ง แต่ผมก็เอานกไว้ในรถครับเมื่อวานใส่ผเนียดห่อไว้ในแคป ก็เลยก็ป้องกันไว้ดีก็แก้พี่น้องเพราะมันเคยตายแล้วตัวหนึ่งครับคือเจ้าพุทโธน้อย แบ่งมาพร้อมจะมีตภาพตัวนั้นว่าโอ้ยคารมดี เสียดายครับมาหอนห้องเลยมือต่อมาตายเลยนะครับ ก็ได้ยันตัวนี้เป็นนก ช่ำนะครับ พี่น้องจากบ้านดอนบมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ มีตัวเดียวแข็งๆครับ เลี้ยงไว้จะฟังเสียง ก็อยากดิ้นแน่นะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวต่อๆไปก็ สิเชื่องไปเองนะครับ บ่มีทุนทรัพย์นะครับช่วงนี้ <laughs> ภาระรายจ่ายหลายครับ เดือนธันวา เอานกไม้มาฝึกเอากันแล้วกันครับพี่น้อง ผมก็ซื้อไบโอมาใส่น้ำให้กินน้ำแล้วครับ ตัวนี้ท้ายท้องแล้วครับ อายุกง11 เดือน กันนับรวมกับตอนที่มันออกไปกับมันรวมๆแล้วก็สิประมาณจัก ปีกว่าแล้วพี่น้องครับมันบ่ทันหลุดนะครับเพิ่นเลี้ยงไว้โดนเติบแล้วมันมาหลุดนะครับ ก็สงสัยว่าเป็นบักพันนะครับ นกเฉลยบักพันนั่นแหละ แล้ว ก็เลยหลุดไปแล้วก็เพิ่นต่อได้ไหมนะครับ ก็ พูดแล้วครับจักอาทิตย์2อาทิตย์พี่น้องจังสิเอาขึ้นต้นไม้เบิ่งนะครับ อยากดิ้นแน่อยู่ครับพี่น้องนกปลาลอยนะครับเพราะมันลูกผสมตัวลูกผสมกระดิ้นครับ ตัวตนชัดๆกลางคืนครับตอนนี้เวลาประมาณทุ่มหนึ่ง ป้อนซูเปอร์กรีนให้แล้วนะครับ ให้มันปรับสภาพอากาศ อยู่บ้านเฮาก็ร้อนคือกันแหละครับ มาพี้ก็ร้อน แต่ว่าย้านมันป่วยนะครับ ย้านขี้ขาว คันป่วยแล้วมันเอาคืนยากครับนก มันบ่คือไก่เด้ นกมันโตน้อย คันได้ป่วยคือ โอ้ย หวานบ่รอดละ อยู่นี่ตายสองตัวครับ เจ้าหล่อกับเจ้าพุทโธน้อย <coughs> ผมเลยบ่ประมาทนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ใส่ไบโอไว้นำนะครับนี่ สีแดงๆ นี่ครับ นี่ผสมน้ำให้กิน กินจัก 3 มื้อนะครับ จั่งถ่ายถิ่ม เพื่อป้องกันโรคภัยไข้เจ็บครับ ป้องกันโรคหวัดนำ ครับ ฝากพี่น้องติดตามผลงานกันแล้วกันครับ เจ้าลำซี่นกชำนะครับ จากดอนบม เดือนกุมภานะครับ สิเมือบ้านอีก จั่งสิหาเบิ่งอีกเบิ่งครับ ว่านกเจ้าของซ้ำไว้เนี่ย มีตัวใดพอสิได้เล่นได้นะครับพี่น้อง อยู่นำอ่าวกะเป็นจั่งใดบุ บ่ทันไปแวะนะครับ ยากหลาย เมือบ้าน 2 มื้อนะพี่น้อง 2-3 มื้อนะครับ สามก็มื้อกลับ เลยบ่มีเวลาไปหาทีมงาน พ่อหมอนก็บ่อยู่เฮือนครับ พุ้นล่ะครับ เดี๋ยวบุญผะเหวดนะครับ เดือนวันที่ 24 กุมภาพันธ์พุ้นล่ะครับพี่น้อง อีก 2 เดือน เจอกันครับ เอา สำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สนใจดินเอียดนะครับ โทรมา 088-741-3944 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ